สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Gears 5นะครับโอเคปะ่ะลุยกันต่อเปิดประตู โอเคตอนนี้ก็เจอส่วนหัวของจรวดนะแต่ว่ามันไม่มีดาวเทียมนะเด็กแต่ว่าไอ้ดาวเทียมมันมันจะอยู่มันจะอยู่ไอ้ฝั่งแต่แต่ละฝั่งเลยนะเออเดี๋ยวเราจะต้องไปเอามาประกอบกันนั่นเองอะคนอื่อนให้แจ็คเอาเอาเครนมานี่ก่อนดาวเทียมยยมันจะอยู่ด้านนู้นแล้วก็อีกด้านหนึ่งนี้แล้วก็มาประกอบกัน ่างซ้ายและขวาโอเค้าะโอเคเดี๋ยวให้ฟ้าเขาจัดการนะให้เลือกเอาเลยว่าจะไปด้านไหนก่อน อ๋อ,อฟไหวไเนี่ยโอเคเโอเคเดี๋ยวเราไปด้านนี้กันก่อนนะด้านด้านไหนอะด้านด้านขวาปะ เดี๋ยวก่อนไอ่สำรวจหาก่อนว่ามีคอมโพเนนต์อยู่หรือเปล่าดูสิว่ามีคอมโพเนนต์อยู่หรือเปล่าโอ้มีมอเชอร์ด้วยโอเคปะเดี๋ยวเราเปิดไม่เปิดไอ้ ให้ดาวเทียมมันไปประกอบกันกับไอ้ตรงส่วนหัวของจรวดนะเ <ng> าเหมือนมันต <ng> ิดนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราต้องถีบมันนะโอ้ยให้มันขยับไปนั่นเองอาจจะต้องให้อีกคนหนึ่งช่วยกันดันด้วยอะโอ้ยพวกมึงน,นี่เป็นสุภาพบุรุษมากเลยนะให้เคสดันเนี่ย <c oughs> เออยอดเยี่ยมจริงเลย <c oughs> พวกนี้มา โอเคเหลืออีกตัวหนึ่งมาโอ้ยเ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 ดี๋ยวโอ้โหมีไปเลยนะจะรวดไป โอเคเหลืออีกด้านนึ่งนะปะปะะไปประกอบอีกด้านนึ่งอะเดี๋ยวให้ฟ้าจัดการเอา This might be a little rough. Hey, what if Paddock's right about launching these satellites Oh, shit! More on the other platform! Oh, my. sitting <laughs> down down here! Boss, get us higher! Holy.

ุ้ยทำไมไม่โดนวะเออกว่าจะโดนโอเคไปๆๆออกไปออกไปแง่ระเบิดป้ายอะระเบิดป้าย,อาาายโอ้ บึ้มโอ้ยมาเอาระเบิดไปโอ้ยโดนแล้วนี่นี่เนี่ โอเคน่าจะหมดแล้วแหละเราเบิดเพลิงมาใช้แทนแล้วกันโอ้มีลองช็อตด้วยนะวะเก็บกระสุนมาไปเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วเอ้ปิงนี่วะ มามาปิงปิงปิงโอ้ยปิงเต็มเลยโอ้ยมาไม่โดนครับไม่โดน โอ้โหโคตรเปืองเลยเดี orn, ne, ๋ยวใช้ทารอนดีกว่าเนี่ยกับสุนทารอนนะโอเคหมดโอเคเดี๋ยวหาขอหากระสุนก่อน มีกระสุนป่ะเอากระสุนมันหน่อยตรงนี้ไม่มีเอาเดี๋ยวเจอศึกต่อไปโอ้โหไม่มีกระสุนให้อ่ะโอ้โหแย่เลยเอา่าตรงนี้มีอะไรปะไปแต่แฮ <c oughs> มเมอร์เบร์สเออป่ะไปเดี๋ยวไปกดสวิตช์เอาดีกว่า อ่าเดี๋ยวให้ดาวเทียมอีกด้านหนึ่งประกบทางด้านนั้นไปนะอ่าเอาเก็บระเบิดแฟชแบงนะครับเป็นระเบิดแสงนั่นเองทำให้ติดสถานะตาบอดนะครับแล้วก็มึนสถานะมึนนะ หลังจากที่เราติดตั้งดาวเทียมทั้งสองด้านแล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องไปเปิดประตูกลมๆนะให้จรวดได้ออกไปนั่นเองอให้ฟาสช์เขาจัดการไปเลยแล้วกัน ไเปิดใช้แฮ m m e r ร์ออฟดอนแฮมเมอร์ออดนมันก็มีข้อเสียของมันเพราะว่ามันจะทำให้พื้นผิวของดาวพื้นผิวของโลกนี้มันถูกทำลายไปนั่นเองนะ มนุภาพทำลายลางมันค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะเออคนก็ถึงไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่ไงถ้าไม่จําเป็นจริงๆอนะนะโอเคเดี๋ยวเราเปิดเปิด,ปดนะะให้หัวจรวดได้ออกไปนั่นเองไปเดี๋ยวเร,เราเดินตามหัวจรวดไปนะ ไม่รู้ไปทางด้านไหนโอเคมีปืนโบท็อกอยู่ด้วยนะบริการลบริ้วรอยบนใบหน้าถ้าใครอยากใช้ก็เชิญได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราตามหัวจรวดไป บึ้มโอ้ย เด็กวัวจูมาเต็มเลยอ้าวอย่าสับออยครับอย่าสับออยบ้มโอ้ย บูมเรียบร้อยหัวระเบิดแบบไมโครเบรจบปะไปกันต่อเออทางด้านไหนอะจ๊เดย๋ยวดูทางด้านนี้ก่อนโอกระส,สุน มีกระสุนให้ไหมโอ้พี่บัสคิวนะอ่าหยิบหยิบมาใช้ก่อนก็ได้มีอยู่สิบอันเองมีอยู่สิบนัดเองอ่าเดี๋ยวเราเดินผ่านทางด้านนี้<ป>นะ เ,เคดต,ต่อแบทไปว่ากำลังตาม,ตามดาวเทียมไปที่โรงเก็บนะแบทตอบไปว่ากำลังถอดลัดไฟเก่าอยู่เดีย๋ยวให้ไปให้ไปที่สคิปได้เลยนะจะเจอจรหลดในไม่ช้านี้นะครับเคเดี๋ยวดูตรงด้านนี้ก่อนอาตรงนี้มี มีคอมพเนนด์อยู่ด้วยได้มาสามแต้มนะทางไหนอะห้ตรงนี้มีอะไรเปล่าสำรวจดูก่อนโอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละไปเดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่งแล้วกัน ออโอ้โหมืดก็มืดขอไฟหน่อยแจ็คเอออตรงนี้มีคอมโพเนนต์อยู่ด้วยสามแต้ม โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นโอ้ก่อนที่เราจะออกไปนะเดี๋ยวขอเช็คก่อนตอนนี้เรามีอยู่26แต้มนะ ability เอ,อ้ component นะเดี๋ยวเราอัพอะไรดีอ่ะอัพนี้แล้วกันแซปเปอร์เหลือ19อ่าโอเค เดี๋ยวอัพเออัพนี้ล้กันอ่าทำให้แจ็คนั้นหยิบอาวุธหนักได้นะโอเคพอแล้วเดี๋ยวที่เหลือเก็บไว้ก่อนเผื่อมันมีมันเหมือมนจะมีสกิลเหลือเหลืออยู่อีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวรอช่วงช่วงนั้นก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวไปทางด้านนี้โอเคเดี๋ยวเราตามหัวจรวดไปนะจริงไม่โดนเว้ยเฮ้ อ่าให้แจ็คจัดการไปึ้มเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวดูทางด้านนี้ก่อนมีอะไรเปล่าอ๋อมีลูกระเบิดอยู่ด้วยนะมีปืนโบท็อกอ่าไปเดี๋ยวเราไปไปกันต่อดีกว่า ะออกไปจากที่นี่นะครับโอ้ตรงนี้มีบูมช็อตอยู่ด้วยวะปะไปข้างหน้านี้นะครับ okay. so you know, โอเคเก็บกระสุนแล้วเปิดมาแล้วก็มุ่งหน้าไปข้างหน้านี้นะครับมีกระสุนเฮ<อ>้ยแคลเออร์นี่วะ บึ้มบึ้มเอาโดนไฟเผาไปนั่นแหละมายิงจุดอ่นนอนด,ด้านด้านตรงกลางมานะบึ้มเรียบร้อย โอเคไปไปะไปกันต่อโอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละอ่ะตรงนี้มีกระสุนอยู่ด้วยอ่ะเก็บมันมาโอเคเดี๋ยวให้แจ็คปลดล็อกประตูด,<จ>ด้านนี้นะ โอเคเหมือนเจอลิฟต์เจอลิฟต์อยู่นะป่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์กันอ่าเดี๋ยวให้แจ็คหยิบคอมโพเนนต์มาตรงนี้อ่ได้มาเท่าไหร่อ่าสามแต้มป่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปเลยนะ putting a rocket together would be so difficult. Uh, oh, scientists. Rocket scientists. And anyone who's used the expression it's not rocket science. <_cerpected> what do you think? We just push a button marked launch? Oh, awesome Yeah. yeah oh, it's a general discussion. And for the record, I'm the hands one, okay? Pa, let's continue. We're almost out of here. Any leads on that rocket? เคสถามเพดดักนะว่าได้ข้อมูลของจรวดบ้างไหมนะเพดดักเขาตอบไปว่ามันอยู่ที่แท่นหมุนทางตะวันออกเหนือทะเลเนินทรายนะมีสะพานรถไฟขวางอยู่เดี๋ยวคนของเขาจะไปยกมันขึ้นมานะมา right, you know, เ,เดี๋ยวเราไปไปไปที่สคกิปดีกว่า เดลถามแพดดักว่าอะไรทําให้คุณหยุดสั่งยิงคฮมเมื่ออบดอนนะแพดดเกาตอบไปว่าปัญหาทั่วไปที่ผู้รักชาติ200คนต้องเผชิญเมื่อพย,พ,ยพยายามเอาชนะพวกขี้ขาด3 0 0 0คนนะสุภาษิต กอลัสนายานะเขกล่าวไว้นะสงครามที่ยุติธรรมดีกว่าสันติภาพที่อายุติธรรมนะครับออกไปจากที่นี่ดีกว่าเออทางด้านไหนทางด้านนี้เนาะไออปะปไป โอ้เห็นตูดเคสแล้วก็น่าตีจังเลยมันไ, <laughs> ไม่รู้มันจะโด่งไปไหนไม่รู้ตูดไม่รู้มันไม่รู้มันใหญ่ขึ้นว่ะนะตูดแกเนี่ย <laughs> เอ,อพยเพดดกเขาติดต่อมานะว่าอ้ตัวควบคุมสะพานไม่ได้เชื่อมต่อกับเครือข่ายเวลัสที่ถาบร,รชาชการไม่ส่งผลกระทบต่อพวกเขานะ สะพานนี้มันไม่ได้ยกขึ้นนานหลายสิบปีแล้วมันทั้งเก่าแล้วก็ขึ้นสนิบนะครับก็คือเมื่ออยู่ใต้สะพานนะให้รีบไปเลยนะเจดีเขาสงสัยนะว่ไอ้แบรู้จักแพดดักได้ไงนะเคสเขาต่ตอบไปว่าแพดดักเขาเคยอยู่หน่วยคอกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ปะเดี๋ยวเราไปขึ้นสคริปกันเลยแล้วกันพอาะตรงนี้มีลองช็อตด้วยนะเก็บมาเก็บกระสุนอาระเบิดมาะอะโอเคครับก็ข,ขอจบคลิปว่แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ